ผมนั่นก็คือเสี่ยวีรพล เป็นเจ้าของค่ายมวยดังประจำเองนี่จังไรกันล่ะพี่น้อง มีเมียนั่นก็คือคุณหญิงกมลทิพย์ มีลูกชายน้ำกันสามคน คนแรกนั่นก็คือ คมกิจ <laughs> รับราชการเป็นตำรวจ อีกสองคนนั่นก็คือวิชิตและก็วิษณุ เป็นนักมวยดังประจำค่ายของเขาจังไหนกันละเท่า
ผู้ขานี่คือคุณนายกมลทิพย์มีความสุขหลายพี่น้อง มีผัวนี่กับผ้าห่างผ้ามีผ้าลำผ้ารวย สร้างค่ายมวยใหญ่ มีลูกไส้น้ำกันอีกสามคน นั่นก็คือคมกิจวิชิตวิษณุ แต่ละคนนี่เป็นคนหูผู้ดีบอกง่ายฟังความ ลูกน้องของอีฉันก็เอ้ย <laughs> ว่าอยากเว้าดอก <laughs> ฟังเอารถ
ฉันสามคนบ่เป็นลูกชายเจบ่ค่ะ
สิมาลูกได้อีหยัง
จังแล้วนะว่าไม่ฉันเป็นข้อมกิจวิชิตวิชนุแม่เนาะ
แม่มึงติบ้าว่า
อุ้ยเจ ตามที่ฉันมาเหตุงานกับเจนี่นะในฐานะฉันนี่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกมวย
เป็นยังจะไปลดหุ้นกระดอกกระเดียแท้
ช่วงนี้อยู่ในช่วงเชฟโรเลตอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วพูดที่สุดท้ายพูดกันได้รับแชมป์มาไม่ไม่หมาดหมาดเลย เอ้ยเอาตีศอกตีศอก
โอ้ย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 เอาละเอาละเอาละพ่อแล้ว
เออเขาก็เท้าเขาเอิ้นว่าหอนวิชาตอนนั้น
ผู้ขานี่มีความสุขหลายแต่ว่ามีความถูกใจอยู่อย่างหนึ่งอยากอุ้มหลานสนเดพี่น้องลูกชายสามคนบ่ท่านได้มีเมียจ้าคนเมื่อนี่ก็เลยนัดคุณนายลำย่องไว้ว่าสิมาเบิ่งโตของลูกสาวบนเสน่ห์
แอะ อยาก
เสียวีรพล คุณนายกมลทิพย์มาฮอนเทือนเจ้าแล้วสะอ่อนคากบาลามี
แมน
ไข่มวยดังไข่มวยดีข่อยสะอ่อนน้ำเจ้า มาแล้วก็จากส่วนเสียกับเจนี่ ไปร่วมหุ่นโรงแรมใหญ่สะดอกเสีย
ร่วมหุ้นโรงแรมใหญ่
แมนค่ะเขาวางแผนมาตรฐานได้ดีมากๆเลยนะคะ ลงทุนครั้งแรกแค่ห้าแสน
ห้าแสน
แล้วพวกเจ้าจะได้กำไรกลับขึ้นมาเดือนละเป็นล้าน
ป้าตีโถเท่าลงทุนแค่หาแสนบาทได้กำไรกลับขึ้นมาเดือนละเป็นล้านแสดงว่าแบบนี้ เฮารวยอยู่แล้วเฮาต้องรวยขึ้นไปนาอีกนิดนี่เท่า
น่าสนใจอีหลีตัวละเท่าลงทุนหน่อยๆแต่ว่าได้กำไรหลายมึงว่าบ่จง
มันแมนอยู่บ่เจ ลงทุนหาแสนได้กำไรเป็นล้านมีแต่พี่น้องไทยชนบทนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดไหมขายได้เป็นล้านน่ะนะเจ อันลงทุนหาแสนได้กำไรเป็นล้านบ่มีดอกมีแต่แกงคอเซ็นเตอร์เท่านั้นแหละเจ
อุ๊ยมึงอย่าสมาหาเว้าเด้อเนี่ยเขาสิเป็นดองกันกับกูมึงจะมาเว้า
บ่ได้เด็ดขาดนะคะโดยเฉพาะสิมันเป็นดองกับเจบ่ได้เมื่อวานฉันพาเจไปหาหมอหมอสั่งหนักสั่งหนาว่าห้ามกินของดองอะไรที่ดองดองนะคะ
เฮ้ย
คนละดอง ทองแผ่นเดียวกันนะแม่
ทองแผ่นเดียวกันกับบ่ได้ค่ะเงื่อนเฮาบ่ได้ปั่นทองรอพระนะคะ
แม่มึงเอ้ย
กูบ่น้ำหัวมึงดอกจะแม่นบ่หูจักอีหยัง
ปรึกษากันแล้วไปคะตกลงกันมาจังไงคะ
รวมอยู่ค่ะเพราะว่าลูกชายกับลูกสาวของเฮาสิได้เป็นทองแผ่นเดียวกัน
สิได้มีธุรกิจร่วมกันตัวค่ะ
แม่นค่ะว่าตั้งแต่ลูกสาวกับลูกสาวน่ะอยู่ใส
ว้ายมาถึงพอดีแต่ว่าตอนนี้กำลังเขียนคิ้วทับปากอยากให้มันงามๆกว่านี้เดี๋ยวไปเอิญ
ฉันนี่เป็นสาวเทา เอากระเทยนั้นเป็นหมู
อันนี้บ่แม่นลูกสาวค่ะ
ผัวบ่มีอยู่สอนออกหาเล่นเที่ยวกิน อาศัยลมเลียมนินกระเทยมวนพอสวนหัว บ่มีผัวเป็นตัวตนอยู่สบายมีเงินใส่
ว่าอีผีสีกสีดมึงเอ้ยสีแค่หยังละบุญจิ
โอ้ย อีหากระเทยเท่าแกได้มาทมเขียกระเทยเสียตากูบัน
แล้วจะกูสีหักเส้นหนามตัวอีขาไหล คบผู้ใดแล้วกับพาน เอาตัวอย่างสาวน้ำหวาน เป็นกระเทยที่เลือกได้ภาษาไม่หมู่ผู้ชาย สิพาไปเบิ่งคาย แต่ไม่ง่าย นักมวยดัง
ลำเพื่อนหาพ่อมึงติ
ว่าอีฮะ กูยานมันบ่หวาน
เหมยมึงจัดการมันดู
มึงสิพากูไปใส่ก่อนมือนี่
ไปแต่ไหม
แต่ไม่ใส่
แต่ไม่หนักมวย
มึงอย่ามาเว้าเด้อ
หยัง
แม่กูสอนให้กูเป็นผู้หญิงที่รักนวลเสนอโต
สงวนตัว
สงวนโต
แต่บอกว่าบ่ถึงหรอ
อยู่ค่ายไหน
ค่ายเสียวิรพลบ่เป็นค่ายทั้งขอนแก่นดอกสาว
ปะอย่ารอสาพากูไปเถอะมาหานิวจักหน่อย
เดินตามหลังน้ำหวานมา เรื่องผู้ชายบ่เคยยานเลย เดินตามหลังน้ำหวานมาค่ะเดี๋ยวจะพาไปแต้ไม่ผู้ชาย
ว่าเป็นผู้ใดสนองเท่า ใบเด่นแท้แมน น้องน้ำหวานกับเจยิงกับสาวเหมยตัวนี่เอา เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เมียผู้สุดท้ายนี่เมียเขา เดี๋ยว
ผู้ใดคือคุณ
แบกพอล้มมาหยางมันหนาวกระดอกกระเดียบปะเนี่ยแม่นผู้ใดล่ะเนี่ย ลองเพลงโซฟังดู
คนไทยจ้า
คนอะไรสวยจัง
คนไทย คนไทยจ้า
ลองเพลงโซฟังดู
ห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นสองหนึ่งแสนห้าหมื่นสามหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าหมื่นสองสี่
ว้าย
แปดปอปอปะโต
ยี่ผีสีกซีดมึงเอ้ย
บัดจื้อมาได้แหละจ้า
จัดการผู้ใหญ่
กูบ่อ่อนซ่อนหยังดอก
ยัง
มึงอีใส่มาหาแม่มึงหยังสุดนี่สันเด้
เอ้า
ถ้ามึงจิใส่แล้วมันเห็นเบิดป่ะนี่
เอ้า
ถอดออกซะให้มันเลิกให้มันเลี้ยว
อัน แบบนี้เขาเอิ้นว่าใส่คือกัน
ขนเพกออกมาสีหนาท่านผู้ชมเลยดิมึงเห็นบ่ ขนเพกนั่นแหละ
คนเป็นแค่หยังเหมย
ขนหมอยนั่น
อ๋ออ๋อเอา มันมีไปแล้วมันมีไปแล้วมาสามสั้น
นั่นล่ะมึงก็ดึงลง
มาเจ้าใส่มาอย่างสูสีแดงคือข่อยบัดนี้
ว่าใส่แดงได้ไม่ยิงหายใส่มึงเบิ่งดูเปิดขึ้นนี่ก็เห็นคือมึงตัว
โอ้ยไข่มวยเฮามันคือมีแต่ผู้เป็นจังซี่แท้เต่าเอ้ย
หนีดูนะ
โอ้ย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 ตายตายตายโอ้ยพัดลมคอย
ถือไปหาแม่มึงยังไม่ระบาดนี่ <laughs> เฮ้ยเจอย่าถือสมดือสามูฉันเด้อค่ะมูตุฉันมีแต่จังสี่ล่ะบ่ได้ว่าหยังดอกเนาะ
บ่ได้ว่าอีหยังดอก
เออกะคนเคยไปเคยมาเนาะเจเห็นว่าเป็นกระเทยแบบนี้นะกะมีประโยชน์อยู่ค่ายเจอยู่ดี
เออ ก็ฮู้อยู่ว่ามีประโยชน์
มาปัดกวาดเสียถูให้เจโดยบ่คิดค่าจ้างหากแต่ว่า
แต่ว่าหยัง แต่ว่าหยัง
บอกไปอีนามวัน
เอ้ยขอแค่ฉันมาอยู่นี่ได้เบิ่งไม่ ซ้ำน่ะจะกระพ่อใจแล้วล่ะค่ะเจ
โอ้ยพอดีละเมื่อวานกูตัดไม่มาลดอีแตกหนึ่งมึงไปเบิ้งกับกูแน่ว่าไม่ดูให้ไม่จิกสันดี
มึงสิมาเอาเผาพอมึงตีไม่เลย
อ่างมามาเบิ้งไม่เนาะ
ไม่ที่กูเว่าอยู่นี่คืออันนี้
แขนตี
คอยอีปอบ
บ่มีดอกค่อยไม่จะค่อยกูนี่ล่ะมึงจะมาพีกส่วนสูงตายที่อีหามึงเอ้ยเนาะ
ค่อยนำนะ เพราะพี่กระกระมือนี่หกนิ้วค่ะ
เจน้ำหวาน
จ้า
เจบุญยิ่งดีแล้วล่ะพักกันมาปัดกวาดเศษถูนี่ทำโตให้มีประโยชน์อยากกินข้าวก็ไปหากินอยู่ในครัวเด้อทั้งขยะน่ะก็เอาไปทิมให้แน่บ่หลายดอก <laughs> สำหรับมือนี่พากันไปนั่งอยู่ไกลๆพอดีมีแขกพิเศษเด้อเจน้ำหวานเด้
หนีไปนั่งไกลๆสู้น่ะหนีไปนั่งไกลๆ
อ โอ้ยแต่อ่อนซ่อนนะอุ้ยบุดา
มาพอถึงถาดที่หานี่แห้งแต่
คุณนาย
สาวการดามาถึงค่าย
ลูกเจ้ากำลังมา
วีรพลนักมวยใหญ่ พ่อแม่นางบอกไว้หัวใจเต้นสะเม็นกาย
มาลูกมา
บ่าวนักมวยอยู่ในค่ายว่าลูปลอเรื่องแล้วเอา ว่าให้เอาเป็นผัว มาอยู่เฮียงเคียงซ้อน
กำลังซ้อนสาวขึ้น ในยานาอยากมีคู่
ดีมากลูก
อยากไปดูเบิ้งอายผู้หมายมันว่าสิเอา
สาวดวงตาเดินลวงเข้ามาหอดพอดี เฮาต้องมีความหวังพ่อแม่คุยกันแล้ว
ถูกต้อง
แนวว่าเป็นสาวนี้ต้องมีผัวมันจังแม่น
ถูกต้องเลย
ตาสันแลนยิ้มแล้วว่า
มารยาทงาม
รับไหวลูก
ลูกมาแล้วพ่อแม่เอ้ยเอ้ย